สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเพื่อนเด็กจิ๋วจะมาเที่ยวที่บ้า
เพื่อนแก๊งไหนคะ
น แก๊งไหนคะ
แก๊งใหม่ล่าสุด
แก๊งใหม่ล่าสุดแก๊งจิ๋วเกษตร
โอ้ยหนูมีเพื่อนมากี่แก๊งเนี่ยแก๊งแสงโสม
แก๊งอนุบาลแก๊งดรุณพัฒน์แก๊งเซนสตีเฟน
แก๊งเซนซีเพื่อนก็มีสองแก๊งนะ
แก๊ง เซนสตีเฟนสองแก๊งแก๊งผู้หญิงกับแก๊งผู้ชายแล้วก็มีแก๊งที่มา cast แล้วก็มีแก๊งสายเกษตร
แก๊งที่มา cast ก็จะมี
แพทบุญญากับอื่นอิน
ก็ตอนนี้ก็ยังคุยสนิทสนมกันอยู่
ใช่ก็คุยกันอยู่ว่าจะนัดไปเที่ยวทะเล
ทุกวันนี้หนูเลยมีปัญหาในการคุยไลน์กับเพื่อนนะคุยแมสคุยเขา
ใช่หนูส่งผิดแชทบ่อยมากเพราะมันสลับไปสลับมาแล้ว
กลุ่มเยอะมาก
เอาอันนี้
แล้วบางทีอะเผลอไปแบบว่า
มีหมดกี่กลุ่มถึง100ไหม
ว่าใกล้เคียงค่ะ
ใกล้เคียงปาว่างั้นนะเพราะเวลาเขาคุยทีเขาบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บ
มีกลุ่มไอ้นี่ด้วยใช่ไหมกลุ่มติ่ง
และมีกลุ่มติ่งด้วย
กลุ่มติ่ง โม
ตอนนี้เด็กจิ๋วค่ะเพื่อนๆมาครบแล้วใช่ไหมมีใครบ้างคะ
สวัสดีค่ะ
นาดาพาราไดซ์
เย้
นาดาที่ไม่ใช่นาดานะ
นาดา
เออนาดา
นาดา
เกหลี
เยหล
แล้วก็
ี
ไมค์ค่ะ
มา อ่ะ วันนี้มาทำอะไรกันคะเด็กจิ๋วเพื่อนๆ
วันนี้ ก็มาเที่ยวบ้านเราจะพาเพื่อนมาทัวร์บ้าน
พาดูบ้านหน่อยไป
ไป
Let's go
ดูชั้นนี้ไปแล้วเราขึ้นไปชั้นห้องนอนไอดีกว่าไป
เย้
เย้
ดีหรือเปล่าห้องนอนเธออะ
เย้ ดีถ้าอยู่กระโดดได้แต่มันจะตาย อยู่จะตาย
โอ้ยน่ากลัวมากเลยทุกคนวันนี้เราจะไปดูทัวร์ห้องเด็กจิ๋วกันนะคะ
อ่ะเปิดเข้าไปเลย
เนี่ยนะ
ใช่ห้องไอ
โอ้ย
ยังไม่ได้จัดห้องเลย
ว้า
ว้าว
วเอาดีๆ เอาดีๆ Oh my god guys remember this one อันนี้เราซื้อตอนที่เราไปดรีมเวิลด์นะคะก็นอนตรงไหนอะ
นี่ไง
ตรงนี้แล้วข้างบนคือ
เตียงไว้ให้เพื่อนมานอน
What the hell can I see?
อันนี้ตู้เสื้อผ้า
ใช่ใช่ใช่ โอ้ I นอนในตู้เสื้อผ้าอยู่ you รู้ไหม like แค่ตรงแบบครึ่งเนี้ยที่ไม่ได้นับครึ่งหลังจากแบบ ตู้เสื้อผ้ามานะคือห้องนอนไออะคือไอมีอยู่แค่นั้นอะใหญ่มาก
ไม่มีอะไรเลยต้องไปไหน
เฮ้ยน้องคะน้องกระจอกมากเลยนะคะน้องรู้หรือเปล่า
ก็เยอะนะ
เบ้ พี่
เบบี้อ่ะเบบี้ไหนทำผมปัดข้างทำผมปัดข้าง
เบบี้อีกแล้ว แป๊บนึง
เบบี้ไหนเบบี้
พิงเบบี้อยากกินไก่
อะไรไหมอะไรไหม
อร่อย
อุบาท ไปเถอะ
ไอชอบอ่ะดูมีระเบียบ
นี่ลบอย่าไปดูเลย
ดูมีระเบียบมากเลยนะระเบียบกว่าของไอทุกคนคะบ้านเด็กจิ๋วสะอาดมากเลยนะคะต่างจากบ้านหนูมากเพราะว่าบ้านหนูเละเทะมากเลยค่ะ ไป
ไปชั้น3ก็ได้ชั้นสระว่ายน้ำ Let's go ไปกินมันเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันมันร้อนอ่ะ
ใช่ร้อนมากโหถ้าไปนะแต่ว่าเท้าไหมอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยไปเถอะ
อันนี้คืออะไร
ฮะ
อันนี้คือ ไปไหน
เราไปชั้น3
ตอนนี้เรากำลังเดินทาง
อันนี้ห้องนอนรับแขก
โว้ ดี
เพราะว่าเพื่อนผู้ชายชอบมาไงก็ให้เพื่อนผู้ชายนอนห้องรับแขก
yeah go hard
ไป
ถ่ายทุกมุม
บ้านมี5 ชั้น
ปอป้า
เดี๋ยวพาดูปลา ลมแรงมาก
ไป แล้วลงมาจากไหนเนี่ย
ตรงนี้เอ้ยข้างบนหรือเปล่า
ตรงนี้มันเป็นมุ้งลวดมันไม่ใช่กระจก
ไม่ได้ร้อนไหม
ขอให้กลับมาไม่ได้
ถ้าล่วงไปจริงๆนะ ถ้าล่วงนะไอตายอ่ะพ่อไอด่าไออ่ะ เต่าตัวมันดำมากเลยค่ะ
จะเล่นน้ำไหม มีชุดให้ยืม
มีชุดให้ยืมข้างนอกฝนตกแล้วนะแม่นั้นไม่มีลมให้ดู โอ้โหห้องน้ำอะไรเนี่ยใหญ่กว่าห้องน้ำมาอีก ชอบห้องหนูตรงนี้มากเลย
ไป มาแล้วป้า
ไปกินนมแล้วนี่มีนมให้กิน
กินนมกินนมเอาไปกินนมไปกินนม
เย้ เย้ไม่เข้า นี่ อันนี้เป็นพ่อพิมพ์นะคะทุกคน
ก็รู้จักกันแล้วมั้ง ไหมจะได้โซดาไหมลูกทำให้มา
ได้ค่ะ
ได้ชงเองเอาอะไรมีอะไรบ้างอ่ะ
ราสเบอร์รี่
โอเคเดี๋ยวชงให้
ไอไมเอาอะไร
ขอยูสุ
เอาไอยูสุด้วย
โอเค อร่อยปะ
เออกู
อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้เอา เพื่อนๆช่วยบอกหน่อยเด็กจิ๋วไม่รู้จัก
ลูกชุบค่ะ อันนี้ลูกไอยอันเนี้ยลูกชุบอันเนี้ย ปล่อยทองทองหยิบว่าทองหยอดไม่แน่ใจ
ถูกต้อง
ไม่อันนี้ใช่ไหมหมายถึงอันนี้นะ
ไม่จิ๋วไม่รู้จิ๋วไม่รู้จัก
อ๋อฝอยทอง
อันนี้จิ๋วยิ่งไม่รู้จักใหญ่เลยนะมั่นใจว่าเพื่อนก็ไม่รู้จักนี่คืออะไร
เขาผัดอะไรเรา
ไม่ใช่ เพื่อนๆรู้จักไหม ไม่มีใครรู้จักไม่มีปลาแนมลูกปลาแนม
เรียกว่าปลาแหนม
ฮะ เกิดมาไม่เคยได้ยินมาก่อนบนโลกใบนี้
เลย
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
อ่ะเปิด ให้เพื่อนๆกิน
เร็วแกะเร็วให้เพื่อนๆกิน
เพื่อนๆคะเด็กจิ๋วอยู่ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างคะ
อยู่ที่โรงเรียนเด็กจิ๋วแบบขี้แกล้งมากเลยค่ะ
ที่แกล้ง
ที่แกล้งคืออะไร
เขาบูลลี่หนูเยอะมาก
บูลลี่ว่าอะไรคะ
เขาก็ทำชำเราหนู
ไม่จริงแหม
ฮะ
ถามทุกคนจริงไหม
จริง
บูลลี่อะไรจิ๋วบูลลี่อะไรเพื่อน
ไม่จริงถาม
งดออกความคิดเห็น
ฮะ
ไม่จริงไม่จริงนะด้านั่นแหละทำไมคน
งดออกเสียงเท่ากับจริง
เท่ากับไม่จริง
เลยเพื่อนเขาอึ้งไปเลยนะจิ๋วเหมือนจะจริงอ่ะ
มันจะจริง
แฟนขับทัวร์ลงแน่พิมพ์
ไม่จริงแหมแล้วล่ะ
เอากล้องให้เพื่อนด้วยค่ะ จากที่แกล้งก็มีอะไรอีกคะ
ที่แกล้งเราก็
ตะโกนไปฝั่งตรงข้าม
ใช่ตะโกนแบบดังมาก
ตะโกนไปไหนอ่ะ
เสียงดังตั้งแต่โรงเรียนเก่าโรงเรียนเก่าบอกว่าพิมพ์ออกมาเงียบกริบ
ตะโกนไปหาคนที่หนูชอบ แบบพูดดังๆว่ะบอกชื่อเขาแล้วก็นาดาชอบ
จริงเหรอไม่ทำแบบนี้
ทำไมทำกับเพื่อนอย่างเงี้ย
หนูแค่ชื่นชมเขาเฉยๆ
ฮะ
เป็นไอดอลไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบ
หนูไม่ได้ชอบ
ชื่ออะไรนะ
ฮะ
พี่
วีรกรรมอะไรอีกคะ
ไม่มีอะไรทำอะไรนะนอกจากโยนรองเท้าระดาลงตึกอะ
โยนลงตึกเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ คือแบบว่ามันก็โยน
ระเบียงระเบียง
แต่ว่ามันไม่ได้ลงเพราะว่าอย่างน้อย at least มันมีที่กั้นอยู่อะค่ะ
มีระเบียงอ๋อ
ใช่
มันเป็นระเบียงมันเป็นระเบียง
เอาแล้วใครปีนไปเอามา
นาดานั่นแหละ
เฮ้ยอันตรายนะ
ไม่นาดาเขาโยนของแป้งก่อนแล้วหนูก็เลยโยนของนาดา
อ้าว
เขาไม่เกี่ยวเลยแต่ว่าเขาโยนของหนู
อ๋อ
ที่โรงเรียนเก่าแม่ที่ราชบุรีอ่ะมีคนทำสมุดตกลงไปตรงระเบียงอะแล้วเขาปีนลงไปแล้วมันเหมือนเสียหลักอ่ะแล้วก็เลยพุ่งข้ามมันมีเหล็กกั้นด้วยนะพุ่งข้ามไปเลยแต่ไม่ตายแต่ว่าต้องหยุดเรียนไปแบบปีหนึ่งเลยอ่ะ
ดีนะไม่เสียงอะ
เนี่ยหน้าดาเกือบไปแล้วล่ะ
อย่าปีน
ไม่ตอนต่อไปบอกว่าอะไรอย่าให้อาจารย์เห็นนะ
Recreate ก็หนูบอกว่า
อ้าวตอนนี้อาจารย์รู้แล้วไง
คือแบบว่า
นาดาบอกว่าอยากให้อาจารย์เห็นแล้วอาจารย์เดินมาข้างหลังอย่างนี้เลยนะ
แบบหนูตะโกนหาพี่ตรงข้ามพี่มองไปว่า อย่าให้อาจารย์เห็นนะอัดคลิปได้แต่อย่าให้อาจารย์เห็นนะ แล้วอาจารย์ก็เดินมาข้างหลังแล้วก็ว่า Nada what are you doing ตลกมากเลย
เอาทั้งสามคนที่ไป คัดลีดหมดเลยนี่ใช่ไหมเด็กจิ๋วเป็นไงบ้างคะลีด
โชว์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 มา
เฮ้ย
มาลีดสีชมพู
สีเสียง
เหนื่อยไหมคะเด็ก
ปวดแขน
ไม่เหนื่อยค่ะ
ๆอ้าวเด็กจิ๋วบอกว่า
สนุก
สนุก
เขาบอกปวดตัวไปหมดเลย
สนุก มันปวดแขนแต่มันสนุกไง
วันแรก
วันแรกๆปวดปวดม
ปวดมาก
เอาไม่จิ๋วยังปวดอยู่เลย
าก
เออจิ๋วยังปวดอยู่เลยอ่ะยัง
อ่ะ
แต่วันนี้ดีขึ้นแล้วนะแต่เมื่อวานนะปวดแขนมากอยู่ดีตื่นมาก็ปวดแขน
ให้แม่นวดอยู่
What is this?
อืม
จากไอจีดีกว่า
จากไอจีจากไอจี
ทุกคนถึงแม้ว่าเราจะเคยแจกไปแล้วแต่เราก็จะแจกอีกนะคะทุกคน
อันนี้ไอจีเกียร์นะคะสามารถไปติดตามกันได้นะคะ
อันนี้ IG
อันนี้ไอจีณดานะคะไม่ต้องไปติดตามก็ได้นะคะ
คือเรา
อันนี้ไอจี
อ่ะชอบเด็กจิ๋วมาก
ไอไม้นะคะนี่ค่ะ
อย่า
พอประจานนั่นแหละเนาะ
ประจานอะไร
ประจานอะไร
โน้ตบุ๊กพ่อเสีย
เมื่อกี้โทรหา
โน้ตบุ๊กพ่อเสียเราต้องใช้หมดแล้ว
พิมพ์สองสายไม่รับเลย
ใช้
อันนี้ของ
ไม่ขอโทษ
เขาไม่ชอบ
ไอเปิดโหมดพระจันทร์อยู่ขอโทษ
ใช่ พิมพ์อ่ะไม่ชอบรับสายเว้ยแบบตลอด
ยูต้องโทรไลน์ไม่ก็โทรเบอร์มาเพราะไอจีมันไม่ขึ้น
โทรไลน์ก็ไม่รับ แม่
ไอ้ขอโทษขอโทษขอโทษรับตอนนี้ทันไหม
พิมพ์ I โทรเบอร์ไปอ่ะ you ก็ไม่รับ I
จริงเหรอ
I โทรไปใน IG ถึงจะรับ I อ่ะ
นิยามเด็กจิ๋วค่ะ ทีละคนค่ะ
หมด
เด็กจิ๋วเป็น เด็กจิ๋วเป็นคนที่อะไรคะนาตา
ดีๆนะเพื่อน
เป็นคนที่ popular โหเป็นคนที่ป๊อปมากในโรงเรียน
ป๊อปปูล่า
เพราะว่า
ป๊อปแค่ไหนคะ
ก็แบบว่า เดินผ่านแล้วคือแบบ เด็กจิ๋วหรือเปล่าเด็กจิ๋วหรือเปล่าใช่เด็กจิ๋วไหมใช่เด็กจิ๋วไหมอย่างเงี้ยก็จะอ้าย อยู่ดีก็กรี๊ดแบบ อะไร
อ่ะเคลียร์ค่ะตามสำเนียงเสียง
เสียงดังค่ะ
เสียงดังนี่ไง
ดัง
ตะโกนข้ามตึก
มาแล้ว
เดี๋ยวเด็กจิ๋วบอกว่าตอนนี้เขายังไม่เสียงดังนะเดี๋ยวจะดังกว่านี้อีก
ใช่
อยู่โรงเรียนเก่าอ่ะเขา
อันนี้ยังไม่ได้เสียงดังเลย
เดี๋ยวจะดังกว่านี้อีกใช่ไหมเด็กจิ๋ว
ชินกันแล้วโรงเรียน
อันนี้ยังไม่ได้เสียงดังเลย
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ
กี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้แบบ25% 20
ดังแค่ไหนดังแค่ไหน
ตะโกนข้ามตึก
ข้ามตึกเลย แล้วที่โรงอาหารนะเขาดังยังที่โรงอาหาร
<laughs> ยัง
อ๋อยังใช่ไหม
โรงอาหารยังค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวอยู่ต่อไปอ่ะทั้งโรงอาหารเลยหันมามองอ่ะ
หยุดเดี๋ยวก่อน เพื่อนที่เดินไปด้วยกันเขาต้อง
ไม่แต่โรงเรียนมันใหญ่แล้วหนูไม่กล้าตะโกนในโรงอาหารน่ะ
นี่เพื่อนโรงเรียนเก่าบอกว่าต้องเดินหนีเลยอ่ะพอแบบ
ไม่โรงเรียนเก่าแบบในโรงอาหารหนูตะโกนจนรุ่นพี่รุ่นน้องเขาชินกันหมดแล้วทั้งโรงเรียน
แล้วแต่หนูออกมาเพื่อนๆว่าไง
เงียบ
กลับสู่ความสงบ
เงียบ
เพื่อนที่แบบหนูไม่ค่อยสนิทอะยังทักไอจีมาเลยว่ายูช่วยกลับมาเยี่ยมได้ไหมแบบ as soon as possible แบบเหงา
เหงา
อ๋อเหงาเลยเหรอ
มาก
อ่ะแล้วมายฮะเด็กจิ๋วเป็นคนที่อะไรคะ
เสียงดัง
เสียงดังมาก
มาก
มีเรื่องอื่นอีกไหมคะนอกจากเสียงดัง
ๆก็ชอบแกล้งนาดา
ชอบแกล้งเอาแกล้งไม่แกล้งแต่นาดา
ใช่
ไม่ได้แกล้งกันนะทำก่อนไอ้ก็เลยตีกลับ
What I ทำอะไร I ไม่ได้ทำ I ตี
เยี่ยมรองเท้ามาตีตูดไอ
I แค่ทำแค่เนี้ยแล้ว you ตี I เจ็บ I โมโห I หยิบรองเท้าฟาดอยู่
เขาเอารองเท้าตีหัวหนู
อ่ะแล้วนาดาเป็นคนที่
นาดาเป็นคนที่
หยุด
เสียงปี๊ด
เสียงปี๊ด
แต่เขาจะอ้า อ้า
อย่างเงี้ย
จริงเหรอเพื่อนเห็นด้วยไหม
อยู่ดังกว่าเยอะเลย
เห็นด้วยไหม
you ทำบ่อยกว่า I อีกพิมพ์แต่ก่อน I ทำเยอะกว่านี้ตอนม.2 I ทำเยอะมากแล้ว you เข้ามาก็อย่างนี้เลย
อ่ะเกียร์นาดาเป็นคนที่อะไรคะ
พูดได้ไหม
ไม่ได้
พูดได้ไหม
ได้นะ
<laughs> อ๋อไม่ได้ด้วยอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยอ่ะ
เอาอะไรดี
ไม่กล้าพูดเลย
มีการสบตา
มีอยู่เรื่องแค่นั้นอะ
แต่พูดก็พูด
ขอลองให้แป๊บ
เอาพูดเลย
คือเรื่องดีๆของเพื่อนไม่มีอะไรเหรอ
โอ้โห
โอ้
เอาดีๆเอาดีๆก็ได้เอาดี
เรียนเก่งน่ารักนิสัยดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ไม่มีสักอย่างไม่มีสักอย่าง
อ่ะมาคิดหน่อยครับหน้าตาเป็นคนที่
ก็เสียงดังแต่พิมพ์เสียงดังกว่า
ก็เสียงดัง
เห็นไหม See I told you
อ่ะเกียร์ก่อนเกียร์
ถ้าสองคนนี้จะไปกรีดกันอยู่ข้างนอกตลอด
ๆอ้าวเธอ
อ่ะเกียร์ก่อนเกียร์เป็นคนยังไงคะ
น่ารัก
น่ารักอ๋อนี่ไง เนี่ยเขาชมแล้วอ่ะแล้วตอนหน้าตาไม่มีใครชมเลย
คำถามแรงมาก
น่ารักนี่หมายถึงอะไรนิสัยหรือหน้าตา
นี่แบบทุกอย่างอะ
อย่างอ๋อ
แบบบุคลิกเขาแบบ
ว้าว thank you Prim ขอบคุณมาก
ไม่ก็แบบเขาทำตัวแบบดีอะเขาไม่ได้แบบ
โอ้ทำตัวดีด้วยอ่ะ เอาไม่ใช่ละ
ก็ใช่ไงเขาแบบไม่ได้แบบตะโกนแบบพูดแบบพูดไม่คิดอะไรเงี้ย
อ่ะ เขาดูเรียบร้อยไงใช่ไหม
เขาไม่ได้ตะโกนแบบหนูใช่ไหม
อ่ะถามเจ้านายก่อนเกียร์เป็นคนยังไงคะ
เกียวเป็นคนที่มีพี่หล่อมาก
อ๋อ
ไม่
พี่หล่อมาก
ไม่ได้ชอบ
ทุกคนไปดูได้นะคะคลิปที่เราไปดูหนัง Inside Out เขาคือคนที่
ใส่
ใส่แจ็คเก็ตสีดำแล้วก็ใส่รีเทนเนอร์ คนนั้นเลยค่ะคนนั้นนะคะ
เกียร์เป็นคนยังไงคะ
ก็ friendly ดีค่ะชอบช่วยเหลือเพื่อน
เป็นดีดี
เห็นไหมพี่แต่คนชมเกียร์เพราะเกียร์เป็นคนดีไง
ขอบคุณนะ
โอ้ย อ่ะแล้วมายคะ
มายเป็นคน
ว่า
<laughs> ใจดีใจดีแบบเขาเคยแบบเลี้ยงข้าวเพื่อนแล้วหนูตกใจมากอะอยู่ดีเขาก็เลี้ยงอย่างเงี้ย
อืม
ใจดี
เรียนต้อนรับเด็กจิ๋วเนี่ยเหรอ
บัตรควักวิดดอมออกมา
เออหยิบผักบัตรวิลล่ำออกมาหนูแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย
เป็นคนที่ชอบเปย์เพื่อนเอาใจใส่เพื่อนมากมายอะ
เป็นอะไรหนักสุดซื้อแจกบ้านแจกรถ
ก็เลี้ยงว่ะ
เฮ้ย
โอ้
เกินไป
ไม่ขอรถคันนึง
โห
อ่ะเกียร์ก่อนเกียร์มา
ฉลาดมาก
ฉลาดนะคะ
ให้กอบการบ้านค่ะ
โอ
ลอกกัน้บ้านได้
เด็กจิ๋วเคยรอดกันบ้านเพื่อนเลย
ตลอด
ตลอด
ไม่เคยทำไมซุปเสียงสูงขนาดนั้น
อ๋อเป็นต้นฉบับกันบ้านเหรอคนนี้นี่เองฮะ
ใช่
เมื่อกี้หนูพูดอะไรนะ
หยิบขนมไปดูระหว่างกินหนัง หยิบขนมไปกินระหว่างดูหนังเออ อ่ะพอไหม
พอโอ้โหเยอะมากไหน
เกินพอ
วางไว้บนโต๊ะเนี่ยวันนี้เรียนถามนี่ลงมา
จิปปี้จิปปี้ตาปะตาปะตุปีตุปีตาปะตาปะเมจิกปิโก
เอาแก้วน้ำไปได้ลูกเอาแก้วน้ำไปได้ปะ
ทีมเสียงดังมาก
วันนี้เลี้ยงหมูกระทะเด็กอีกแล้วใช่ไหม
อืม
ก็คือหมูกระทะเนี่ยเป็น item ที่ทุกคนชื่นชอบและอร่อยอร่อยก็มีนี่เด็กมาหลายคนมีไส้กรอกนะคะ
เตรียมหน้าทำหน้า
ผักไม่ต้องเยอะใช่ไหมเด็ก
อืม
แล้วก็อันนี้ชีสโอ้โหชีสอันนี้มันจะร่วงเธอต้องใส่ชามที่มันเป็นแบบชามอ่ะ
อ๋อไอ้ปิ่นโตไม่ work เหรอ
ที่หนูไม่ work เลยเดี๋ยวไปเอาให้ใหม่
เราเสิร์ฟเป็นปิ่นโตเพราะว่าเคยเสิร์ฟเป็นกระทะเป็นถาดใหญ่แล้วมัน
เหลือ
เหลือแล้วมันไม่
มันเก็บลำบากมันเหมือนกับเขาก็คีบแล้วมันก็เละเทะใช่ป่ะ
เก็บแล้วมันไม่สวย อืม
เราก็เสิร์ฟแบบนี้ดีกว่ากินเป็นถาดๆไป แล้วถ้าไม่พอก็ค่อยมาเติมใช่ไหม
อืม
เหรอ
แพง
ทำอะไร ทำไมต้องพูดไมโครโฟนด้วยคะ แม่พูดเล่นถามเล่นๆไม่มีอะไรลูก หิวยังกินได้แล้วนะ เด็กเล่นเหมือนถ่ายโทรศัพท์กันเหรอหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจ
สวัสดีค่ะทุกคน เด็กจิ๋ว come back นารา come back เกียร์ come back ไมค์ come back
หนุกไหมหนังอะ
สนุกแต่ว่าน่ากลัว
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ลุ้นมากแบบว่า เขาจะแบบว่าสำเร็จไหมอ่ะ
ที่หมู
นี่เป็นชีสนะคะ อันนี้ก็หมู อันนี้
อันนี้เนื้อ
ไส้กรอกเบคอน
ไส้กรอกหมู อันนี้เป็นหมูสองอันอันนี้เนื้อหนึ่งอัน
ไส้กรอก หมู แล้วก็เนื้อ แล้วก็หมูแล้วก็มัน
มานี่ลูก น้ำจิ้ม
แล้วก็พิมพ์ คนเราว่าชีสจะหมดก่อนนะ
ไม่
เพราะว่า ยูชอบกินชีสไหมคะเกียร์ชอบกินชีสไหมคะ ชอบกินชีสไหมคะ ชอบกินชีสมากเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่เหลือค่ะ
ถูกเสื้อมาจากช็อปเอ้ย มาจาก Shopee นะคะ
Shopee
อันนี้เป็นเสื้ออะไรคะ
ซินเทจ
อันนี้เสื้ออะไรคะ
วีโกค่ะ
อันนี้เสื้อ อะไรก็ไม่รู้ค่ะ ซื้อมาจากสำเพ็งของปลอม
เนื้อกับหมูมีอีกนะ
เนี่ยถ้าไม่พอก็เดี๋ยว
เดี๋ยวไว้ข้างในก่อนนะหนูหมดแล้วบอกนะเนื้อกับหมู
กินเส้นไหม
อ่ะสบาย
ได้ได้
เส้น ตอนนี้นะคะเราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนาดาต้องรีบกลับบ้านแล้วไปร้านอะไรนะ
ไปร้านเบอร์เกอร์ที่บรรทัดทองค่ะไว้เดี๋ยวพาพิมพ์ไปอีก
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปที่ร้านเบอร์เกอร์ของนาดานะคะ
ใช่แล้วเราก็จะไปบรรทัดทองไปเที่ยวบรรทัดทองอีกรอบหนึ่ง
เที่ยวกินของอร่อยใช่ป่ะ
ไปเที่ยวบรรทัดทองกันไปอ่ะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนาดาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิ๊บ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 